อันลิงช้างกลางป่านำมาหัด สารพัดหัดได้ดังใจหมายเกิดเป็นคนร่ำเรียนวิชามามากมาย หากแม้เอาดีไม่ได้น่าอายช้างนะครับเอาแล้วก็เดินทางความรู้จักกับน้องช้างกันสักก่อนครับเดี๋ยวมาพบกับเชือกแรกน้องออมสินครับเชือกที่สองน้องดาวเด่นครับเชือกที่สามน้องดับเบิลเชือกที่สี่น้อง ทานทองเชือกที่ห้าน้องยูกิจังเชือกที่เจ็ดน้องเอวาตามด้วยเชือกสุดท้องน้องสุดท้ายพลายปีโป้ครับ เอาตาราช้างทุกเชือกออกมาแล้วโบกมือทักทายโบกมือ bye bye ครับ เอาละเสียงปรบมือครับเปรียบเสมือนมาลัยคล้องคอน้องช้างและคล้องคอให้กับผู้ขับขี่ครับ โอเคเสร็จสับเรียบร้อยกันแล้วดาราช้างก็จะกลับเข้าประจำที่กลับเข้าประจำมุมเรียงแถวคู่เคียงกันไปอย่างสง่างามครับ